สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สาม ที่น่ารักทุกคนนะคะ ครูอิงเองค่ะ สถานการณ์แบบนี้นะคะทำให้เราไม่ได้เจอกันในโรงเรียนเลยเนาะ ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้ครูอิงมีคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการอ่านและการเขียนจำนวนไม่เกิน หนึ่งแสน มาให้นักเรียนดูเป็นการทบทวนและเพิ่มเติมความรู้ในช่วงสถานการณ์แบบนี้กันค่ะ ไปดูกันเลย
การอ่านและการเขียนจำนวนนับไม่เกินหนึ่งแสน ก่อนอื่นเราจะมาทบทวนการอ่านจำนวนที่ไม่เกินหนึ่งหมื่นกันก่อนนะคะ หลักลูกคิดนี้นักเรียนคิดว่าแสดงจำนวนเท่าไหร่คะ มาลองดูทีละหลักกันเลยนะคะ หลักหน่วยมีลูกคิดสองลูก มีค่าเท่ากับสอง หลักสิบมีลูกคิดห้าลูก มีค่าเท่ากับห้าสิบ หลักร้อยมีลูกคิดสามลูก มีค่าเท่ากับสามร้อย และหลักพันมีลูกคิดสี่ลูก มีค่าเท่ากับสี่พัน ดังนั้นหลักลูกคิดนี้ก็จะแสดงจำนวน สี่พันสามร้อยห้าสิบสอง เขียนเป็นเลขอาราบิก เลขไทย และตัวหนังสือได้แบบนี้เลยนะคะ เรามาดูหลักลูกคิดรูปต่อไปกันดีกว่าค่ะ นักเรียนสังเกตเห็นอะไรไหมคะ ว่ามีหลักหนึ่งที่ไม่มีลูกคิดเลย เรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าจะอ่านจำนวนจากหลักลูกคิดนี้ได้ยังไง หลักหน่วยมีลูกคิดหนึ่งลูก มีค่าเท่ากับหนึ่ง หลักสิบมีลูกคิดกี่ลูกคะ ไม่มีเลยใช่ไหม แสดงว่าหลักสิบมีค่าเท่ากับศูนย์ หลักร้อยมีลูกคิดหกลูก มีค่าเท่ากับหกร้อย และหลักพันมีลูกคิดเก้าลูก มีค่าเท่ากับเก้าพัน เพราะฉะนั้นหลักลูกคิดนี้จะแสดงจำนวน เก้าพันหกร้อยเอ็ด เขียนเป็นตัวเลขอาราบิก เลขไทย และตัวหนังสือได้แบบนี้นะคะ ครูเคยสังเกตว่านักเรียนหลายๆคน เวลาเห็นเลขหลักหน่วยเป็นเลขหนึ่ง นักเรียนจะอ่านว่าหนึ่ง แต่ความจริงแล้วถ้าเป็นจำนวนแบบนี้ เราจะอ่านเลขหนึ่งในหลักหน่วยว่าเอ็ดนะคะ เช่นจำนวนนี้คือ เก้าพันหกร้อยเอ็ด ค่ะ คราวนี้เรามาดูกันนะคะว่า ลูกคิดในหลักพันมีจำนวนกี่ลูก ลองนับดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบ ลูกคิดในหลักพันมีจำนวนสิบลูก เราอ่านว่าสิบพัน สิบพันจะมีค่าเท่ากับหนึ่งหมื่น เพราะฉะนั้นเวลาเราจะใส่ลูกคิด เราจะนำลูกคิดจำนวนสิบลูกในหลักพันออกไป และเราจะใส่ลูกคิดจำนวนหนึ่งลูกในหลักหมื่นแทนนะคะ เพราะฉะนั้นจำนวนในหลักหมื่นจะเป็นจำนวนที่มีห้าหลักค่ะ ได้แก่หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน แล้วก็หลักหมื่นค่ะ ต่อมานะคะ เราจะฝึกอ่านจำนวนที่ไม่เกินหนึ่งแสนกันนะคะ นักเรียนลองดูสิคะว่าหลักลูกคิดนี้แสดงจำนวนเท่าไหร่ หลักหน่วยมีลูกคิดห้าลูก มีค่าเท่ากับห้า หลักสิบมีลูกคิดสองลูก มีค่าเท่ากับยี่สิบ หลักร้อยมีลูกคิดเจ็ดลูก มีค่าเท่ากับเจ็ดร้อย หลักพันมีลูกคิดสามลูก มีค่าเท่ากับสามพัน และหลักหมื่นมีลูกคิดหนึ่งลูก มีค่าเท่ากับหนึ่งหมื่น เพราะฉะนั้นหลักลูกคิดนี้จะแสดงจำนวน หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า เขียนเป็นเลขอาราบิก เลขไทย และตัวหนังสือได้แบบนี้เลยนะคะ นักเรียนอย่าลืมนะคะ เวลาเราเขียนจำนวนแบบนี้ อย่าลืมใส่เครื่องหมายลูกน้ำไว้ที่ข้างหน้าเลขหลักร้อยด้วยนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการอ่านจำนวนค่ะ มาดูตัวอย่างต่อมากันนะคะ หลักลูกคิดนี้แสดงจำนวนเท่าไหร่คะ นักเรียนบางคนอาจจะอาจจะตอบได้แล้ว แต่ว่าบางคนที่ยังตอบไม่ได้ เรามาค่อยๆดูกันนะคะ หลักหน่วยมีลูกคิดสามลูก มีค่าเท่ากับสาม หลักสิบมีลูกคิดหนึ่งลูก มีค่าเท่ากับสิบ หลักร้อยมีลูกคิดเก้าลูก มีค่าเท่ากับเก้าร้อย หลักพันมีลูกคิดสองลูก มีค่าเท่ากับสองพัน และหลักหมื่นมีลูกคิดสี่ลูก มีค่าเท่ากับสี่หมื่น เพราะฉะนั้นหลักลูกคิดนี้จะแสดงจำนวน สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยสิบสาม ค่ะ เรามาดูอีกตัวอย่างนะคะ คราวนี้นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าหลักลูกคิดบางหลักไม่มีจำนวนอยู่เลย เพราะฉะนั้นนักเรียนมาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าหลักลูกคิดแบบนี้เราจะอ่านจำนวนได้อย่างไร หลักหน่วยมีลูกคิดสี่ลูก มีค่าเท่ากับสี่ หลักสิบไม่มีลูกคิดเลย มีค่าเท่ากับศูนย์ หลักร้อยมีลูกคิดเพียงลูกเดียว มีค่าหนึ่งร้อย หลักพันไม่มีลูกคิดเลย มีค่าเท่ากับศูนย์ค่ะ และหลักหมื่นมีลูกคิดหกลูก มีค่าหกหมื่นค่ะ เพราะฉะนั้นหลักลูกคิดนี้จะแสดงจำนวน หกหมื่นหนึ่งร้อยสี่ ค่ะ เทคนิคการอ่านจำนวนแบบนี้นะคะ ถ้าหลักไหนไม่มีจำนวน เราจะไม่อ่านค่ะ เราจะข้ามหลักนั้นไปเลย อย่างเช่นจำนวนนี้นะคะ หลักสิบกับหลักพันไม่มีลูกคิดเลย มีจำนวนมีค่าเป็นศูนย์ เราจะไม่อ่านหลักพันกับหลักสิบค่ะ เราจะอ่านแค่หลักหมื่น หลักร้อย แล้วก็หลักหน่วยเท่านั้น ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คราวนี้คุณครูไม่มีภาพหลักลูกคิดให้พวกเราแล้ว เรามาลองอ่านตัวเลขกันเลยนะคะ ข้อแรก เราจะอ่านจำนวนนี้ว่า หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ค่ะ ต่อมาจำนวนนี้เราจะอ่านว่า สามหมื่นแปดร้อยสอง เห็นไหมคะ ตัวเลขในหลักพันและหลักสิบไม่มีจำนวน เราจะอ่านแค่หลักหมื่น หลักร้อย แล้วก็หลักหน่วยค่ะ ต่อมาจำนวนนี้เราจะอ่านว่า เก้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเอ็ด ส่วนข้อนี้นะคะ เราจะอ่านว่า เจ็ดหมื่นสี่พันเก้า และข้อสุดท้ายค่ะ มีตัวเลขแค่ในหลักหมื่นและหลักหน่วยใช่ไหมคะ หลักหน่วยยังเป็นเลขหนึ่งอีก เพราะฉะนั้นจำนวนนี้เราจะอ่านว่า สองหมื่นเอ็ด ค่ะ คราวนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนลองฝึกอ่านจำนวนจากข้อมูลดังต่อไปนี้นะคะ อันนี้เป็นข้อมูลของสถานการณ์โควิด ในช่วงวันที่ หนึ่ง เมษายน ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ นักเรียนลองดูสิคะว่าผู้ป่วยรายใหม่ในวันนี้มีจำนวนเท่าไหร่ ถูกต้องค่ะ จำนวนก็คือ หนึ่งหมื่นสามพันสอง รายค่ะ และจำนวนคนที่หายป่วยในวันนี้ล่ะคะ ใช่ค่ะ จำนวนผู้ที่หายป่วยในวันนี้มีทั้งสิ้น แปดพันสองร้อยสี่สิบแปด ราย ส่วนผู้เสียชีวิตในช่วงระยะเวลานี้นะคะ มีทั้งหมด สามพันห้าร้อยสิบหก ราย และผู้ที่ได้รับวัคซีนครบ สอง เข็มแล้วนะคะ ก็คือ สามหมื่นสองพันแปดร้อยสิบห้า รายที่เพิ่มขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะเห็นนะคะว่าจำนวนผู้ป่วยมีจำนวนมากกว่าผู้ที่หายป่วยเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยของเราให้นักเรียนสวมหน้ากากเว้นระยะห่างและก็หมั่นล้างมือนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนปลอดภัยจากโรคโควิดค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน หวังว่านักเรียนนะคะ จะมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการอ่านและการเขียนจำนวนไม่เกินหนึ่งแสน ในช่วงนี้ขอให้นักเรียนดูแลสุขภาพแล้วก็หมั่นทบทวนความรู้นะคะ ไว้เจอกันตอนเปิดเทอมนะคะ สวัสดีค่ะ